แปลไทยโดยเพจ แปลจนหลังเดาะ V สอง ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหลินหลัวยู เป็นคนที่จะมาขึ้นแสดงแทนหลัววี่เฉินค่ะ <laughs> โอเค คุณลงชื่อให้แล้วแหละ หนูรู้กฎของการประกวดใช่ไหมจ๊ะ เมื่อเช้าเขาบอกหนูแล้วล่ะค่ะ ดีแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าอวี่เฉินไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อวี่เฉินเขา เอ่อ คือว่าเขาไปเตรียมชุดขึ้นประกวดให้หนูนะคะ หนูเป็นคนบอกให้เขาไปซื้อชุดให้หนูเองล่ะ พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าแล้ว หนูไม่ต้องซื้อเองหรอกนะจ๊ะ หนูไปที่แผนกตัดเย็บสิ ทางโรงเรียนเขาเตรียมชุดไว้แล้วล่ะ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะฟรีจ้า อะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทีหลัง ถ้ามีเรื่องอะไรก็ถามได้นะจ๊ะ ไม่มีแล้วล่ะค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไป ครูไม่ได้อยากจะถามหนูนะ ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะ เรื่องอะไรงั้นเหรอคะ เออ หนูมีความสัมพันธ์ยังไงกับหลัววี่เฉินจ๊ะ เอ่อ <laughs> ครูคิดว่าเราเป็นอะไรกันเหรอคะ หรือว่าครูชอบหนู เออเปล่าเปล่าเปล่าครูไม่ได้คิดแบบนั้น ครูแค่กลัวพวกเธอจะทำผิดกฎของโรงเรียน ก่อนหน้านี้ครูได้ยินพวกนักเรียนในห้องบอกว่าพวกเธอไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่าเธอกำลังคบกันอยู่เหรอ เอานี่ครูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ขึ้นกระแทกวิญญาณ เรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรพูดออกมานะคะคุณครู เออขอโทษครูครูผิดเองล่ะ ฮ่า เฮ้ยเหนื่อยใจ รู้สึกเหมือนเสียพลังชีวิตไปเยอะเลยฮะ ทำไมฉันต้องมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วยนะ แผนกตัดเย็บ ขอโทษค่ะที่นี่ใช่แผนกตัดเย็บหรือเปล่าคะ ฉันมาฝึก พี่หญิงเดี๋ยวเข้าอย่าปล่อยให้เธอหนีไปได้ เธอทำเขากลัวนะเห็นไหม คือว่าฉันมาผิดที่หรือเปล่า อย่าพูดอย่างนี้สิ เธอมาถูกที่แล้วล่ะ เธอมาตัดชุดใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ แค่มาตัดชุดเฉยๆนะ รู้ไหมว่าเสื้อผ้าแต่ละชุดที่ตัดออกมา มันต้องเข้ากันด้วยกับผู้ที่ใส่มันน่ะ อ๋อ ถ้าลำบากไม่ไม่ต้องก็ได้นะคะ <laughs> ไม่รู้สินะพวกเรามีฝีมือขนาดไหนเนี่ย ถอดเสื้อผ้าเธอออกก่อนสิ ฉันจะวัดขนาด ฮะ ทำไมงั้นเหรอ ไม่ถอดไม่ได้เหรอ หรือว่าอยากให้ฉันช่วย เดี๋ยวฉันทำเองค่ะ แค่นี้พอหรือเปล่าคะ ถอดให้หมดเลยสิ ฟึบ กางแขนออกสิ คือว่ามันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอเนี่ย หน้าอกเก้าสิบสอง เอวหกสิบ วัดเลยเดี๋ยวแอดช่วย <laughs> จะไม่วัดข้างล่างด้วยเหรอ มันออกจะเกินไปหน่อยนะ วัดขนาดเสร็จแล้วล่ะรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้วมาลองชุดเลย ให้รอตั้งสี่ชั่วโมง แป๊บตรงไหนเนี่ย ลองใส่ชุดดูสิ จะได้รู้ว่าชุดมีปัญหาตรงไหนไหม คงไม่ได้ใจฉันลองที่นี่จริงๆใช่ไหม ห้องแต่งตัวอยู่ด้านหลัง ชิวหลิงพาเธอไปหน่อยสิ รับทราบค่ะ พี่หญิงหลังจากเสร็จงานนี้แล้วเราจะทำอะไรกันต่อล่ะ อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว พูดอย่างกับจะก่อเรื่องอย่างนั้นล่ะ เปล่าหรอกแค่ถามดูเฉยๆ ฉันว่าเธออย่าประมาทดีกว่า เธอสัมผัสการปั่นป่วนของพลังวิญญาณที่นี่ไม่ได้หรือไง ดูท่าว่าจะเป็นสิ่งอันชั่วร้ายซะด้วย ถ้าเกิดประมาทแล้วก็ได้เสียท่าแน่ เฮ้ย ปวดหัวจัง เอ๊ะ แค่เพียงสองร้อยปี บ่มเพาะได้ถึงระดับนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว แต่ทว่าเจ้าเลือกกดต่อสู้ผิดไป คอยอยู่ตรงนั้นแหละ หลังจากข้าตรวจสอบเสร็จแล้วข้าจะไปเอง ไปแล้ว นี่ไปกันเถอะ เราต้องรีบส่งสัญญาณให้ศิษย์พี่ดูเร็วๆ อย่าเพิ่งมันมีกับดัก ตู เออ นี่เหรอพลังวิญญาณแห่งความโกลาหล ถึงแม้จะผ่านมาหนึ่งพันปีแล้วก็ตาม แต่ว่าผนึกก็ยังคงทำงานอยู่สินะ ลัวลีคงจะทำงานหนักมากเลยสินะ ทั้งปกป้องแล้วก็ซ่อมแซม ผนึกนี้มาได้ถึงพันปี อยากจะบ้าตายกันละมั้ง ก็จะแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยใส่เสื้อผ้าผู้หญิงแบบนี้ จากที่ดูแล้วคงไม่มีปัญหาตรงไหน แต่ก็ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆสินะ นี่ก็มากเกินพอแล้ว ยังจะต้องแก้ตรงไหนอีกเหรอ แม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็ห้ามพลาด ฉันไม่ยอมให้งานฝีมือมีข้อบกพร่องลงนะ เอาเป็นว่าเราแก้ปัญหาตรงนั้นด้วยการเอาเครื่องประดับมาใส่เพิ่มแล้วกัน ยอมแพ้เถอะ ถ้าพี่เข้าสู่โหมดจริงจังแล้วไม่มีใครไปขัดเขาได้หรอก รู้แล้วว่ามีปัญหาอยู่ตรงไหน ตามฉันมาเร็ว เอ้ย ไปดีมาดีนะ ฟุบเออ เออ เออ ครูหลีคะกำลังจะไปไหนแล้วคะ ครูคะ ฟุบเออ เออ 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 นี่เราจะไปไหนเนี่ย เราจะไปหาดอกไม้จากสวนหลังโรงเรียนมาช่วยประดับชุดนะสิ นี่ตอนเที่ยงไม่ใช่เหรอแล้วไง ไม่มีคนอยู่แถวนี้ได้ลาปกติเห็นอยู่ตั้งเยอะ ก็จริงนะ ปกติแถวนี้คนเยอะจะตาย แต่ทำไมวันนี้ไม่เห็นใครสักคน ขอถามอะไรสักอย่างนะคุณลิน เธอมีแฟนหรือเปล่า ฉันไม่สนใจผู้ชายหรอกนะ อ้าว ฉันได้ยินข่าวลือมาว่าจะมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ รู้สึกว่า ข่าวลือมันแพร่ไปไวชะมัดแฮะ หรือว่าเธอจะเป็นยูริแบบเดียวกันกับพวกนั้น เอ้ยยูริเหรอ ฮะ เออ อืม สมัยนี้มันเปิดกว้างเนาะ จินตนาการไร้สาระได้แล้วนี่มันไม่ใช่เรื่อง พี่หญิงไม่ว่าจะมองยังไงคนพวกนี้ก็ถูกวิญญาณควบคุมอยู่นะ จากที่ดูแล้วน่าจะเป็นโดนพลังวิญญาณมาแทรกแซง คนที่ใช้พลังจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างก็ได้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องจัดการตรงนี้ก่อน ไปทำธุระของเรานะ ฟุบ ตามสบายเลยฉันไม่รีบ เอ๊ะ พี่หญิงถ้าเราจัดการปัญหาตรงนี้ด้วยเราจะได้ค่าแรงเพิ่มไปสองเท่าใช่ปะ จะร่วมด้วยก็ไม่ว่าหรอกนะ ที่อย่าทำให้พวกนั้นบาดเจ็บแล้วกัน เข้าใจแล้วเชื่อมือได้เลย อ่า คนที่ทำเรื่องแบบนี้มันต้องเลวขนาดไหนนะ เอออุ๊ย <laughs> สาวๆล่ะ สาวๆมาสนุกกันเถอะ พี่สาวฉันรักพี่ ดูเหมือนว่าจะเสียสติโดยสมบูรณ์เลยสินะ อ้าย ไม่ต้องตกใจนะคุณลิน พวกเราเป็นมืออาชีพ หลบอยู่ข้างหลังพวกเราก็พอ ไม่ต้องกลัวไปนะ ฉันอยู่กับพี่หญิงมาหลายปี แค่นี้ไม่ขนามือพี่เขาหรอกเออดูเหมือนจะได้สติแล้วสินะอาจารย์จะรอดรอดรอดโอ๊ย เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าพวกเราเป็นใคร ถ้าเกิดรู้มากไปมันก็ไม่ดีกับตัวเธอ เรื่องนี้พวกเราจัดการเอง เธอแค่เงียบปากไว้ก็พอ <laughs> จ้าจ้าพวกเหนือมนุษย์โผล่ขึ้นมาเต็มเลย นึกว่าที่โรงเรียนจะเป็นที่สงบสุขที่สุดซะอีก ไม่นึกว่าแก่ขนาดนี้แล้วจะได้มีอะไรแบบนี้ แล้วจะเอายังไงดีละทีเนี้ย ฮะ ต้องขอโทษล่วงหน้าเลยนะคะ นี่พวกเธอคิดจะเผาอาจารย์หรือไง ก่อนจะมาวิจารณ์คนอื่นเนี่ยช่วยดูตัวเองก่อนเถอะ ต้นขาโผล่หมดแล้วนะ มันใช่เวลาไหมเนี่ย พี่หญิงอาจารย์คนนี้เป็นเหมือนตัวที่กลุ่มพวกนี้อยู่ จะเอายังไงดี จัดการเลย โหด สาวๆดูเหมือนพวกเธอจะรังแกฉันนะเนี่ย ฉันก็อยากจะ skinship กับพวกเธอเอง ทำไมต้องทำร้ายกันด้วยล่ะ มาเล่นกันเถอะนะ ฟุ อยู่กับฉันนะ อยู่กับฉันตลอดไปเลย เอ้ย แย่แล้วสิ ดูเหมือนเธอจะโดนจิตบ้าคลั่งควบคุม เออว่าว่าไงนะ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเกินกำลังของเราแล้วล่ะ ฉันคงต้องรายงานเรื่องนี้กับสมาพันธ์ทั้งสิบทราบ ธุระของเราคงต้องเอาไว้ทำต่อคราวหน้านะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสมาพันธ์ทั้งสิบนี้คืออะไรหรอ สมาพันธ์ทั้งสิบก็เหมือนกับผู้ควบคุมกฎคล้ายกับตำรวจของโลกนี้แหละ ในองค์กรจะมีผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งมากมายจากโลกแห่งเซียน ผู้ควบคุมความสงบสุขของโลกใบนี้ เออเข้าใจแล้วล่ะ ว่าแต่จะติดต่อยังไงเหรอ ก็โทรศัพท์สิ อ๋อ พี่จิงชี่ พี่บอกว่าอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของโลกนี้หลังจากที่ไม่ได้มาตั้งนานสินะ ร้านคาเฟ่พวกนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับที่พี่อยากจะรู้เลย ตั้งแต่พี่ออกมาจากโรงเรียนนี่ก็ปาก็ไปร้านที่สิบหกแล้วนะ อาโบบะ เธอใช้ชีวิตชิวๆแบบนี้ทุกวันมีความสุขมากไหมล่ะ นี่พี่พูดอะไรแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ จะออกไปแตะขอบฟ้าอันสุดท้ายแล้วอาบังไม่เข้าใจ ท่านหัวหน้าเราเพิ่งได้รับรายงานว่ามีร่องรอยของมาร ต้องการให้เราส่งคนไปสืบสวนหรือเปล่า อยู่ที่ไหนล่ะ เจียงเฉิง ที่นี่จริงๆด้วย มีเรื่องอะไรเหรอพี่ นิดหน่อยเนี่ย